กัดแล้วครับ นี่ครับผม โยดเลยนี่โดนแล้วครับผม
สวัสดีนะนะผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าทูไกด์แตกครับวันนี้ออกหมายตกปลาช่อนนะครับผมหมายข้างทางประมาณนี้ครับถนนสองร้อยปีครับไปลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ก็อากาศ <laughs> กำลังดีนะครับแดดกำลังมาครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเย่
เอา กัดเลย เอา ตกปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ จะตียังไงอะเนี่ย ตีซ้ำยังไงเนาะ ตะเลิดเลยอย่างนี้อ่ะ
หลังจากตีกบยางมาตั้งนานครับปลาไม่ยอมกัดสักทีหนึ่งผมเลยเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่บ้างครับลองเป็นปลายางหนอนยางแทน ไปชมกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า
กัดแล้วครับ นี่ครับผม กบยางไม่กิน อ่ากินหนอนยางครับปลายางครับผม ไอช่อนป๊อกครับผม เอ่อ <laughs> ตัว ป๊อกเลยนะครับหนึ่งแต้มครับแต้มแรก ก็ได้แล้วนะครับแต้มแรกนะครับ <laughs> เป็นไอป๊อกนะครับผมมันๆครับ
ตอนแรกก็ตกปลาข้างทางอยู่ดีๆครับน้านันโทรตามครับ ว่ามาหาหน่อยครับ ก็เลยมาหาแกสักแป๊บหนึ่ง มาถึงแกก็วัดปลาโชว์เลยครับผม
โยดเลย นี่ โดนแล้วครับผม โอ้โห
ไม่ได้อัด ได้ถ่ายปะ
ได้ได้ได้ ขึ้นมาได้อยู่
Wow.
นี่ครับผมน้านันนะครับ จบคลิปก่อนนะครับ วันนี้ได้หนึ่งแต้มนะครับ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ เนี่ยประมาณก็สักสามโลนะครับผม <laughs> ก็ประมาณสักสามโลนะครับแหม วันนี้ก็รอดแห้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้แห้วนะครับผม ตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ยครับเต็มกล้องเลยนะครับ ดึงคันแทบหักนะครับ ตัวยังใหญ่เลยครับผมนี่ก็ประมาณสามโลกินสามวันก็คงจะไม่หมดนะครับผม อ่าต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้น้าทูไกด์แตก ฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ต้องปล่อยนะครับปล่อยเข้าไปแล้วแหละตัวมัน เล็กเกินไปนะครับผม ก็ โตไวๆนะครับไม่ ไปไอ้หนู นะครับค่อยๆไปนะครับผม ปล่อยไป อ่า ไปนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันโชคดีไอ้หนู ไป